สวัสดีครับพี่น้องครับอ้าวมาพี่ยาย เออสวัสดีครับ อ่า ขออนุญาตถ่ายคลิปในเด้อสิมาถามยายว่าไปใส่กันมา ไป โอ้นั่นล่ะผมก็เดาเหตุการณ์อยู่ว่าต้องเป็นจังซั่นล่ะเดี๋ยวสิเบิ่งนำเด้อว่าได้หรือบ่ได้เด้อครับเด้อ อ่าพี่น้องครับเห็นเพิ่นยางมาอยู่นำทางนะครับ บ่ เห็นเพิ่นยางมานำทางก็เลยสนใจว่าเพิ่นหาบอีหยังมาค้อนอีหยังมาเนาะหนักเลยบ่ครับได้หอย ได้หลายบ่ครับ เอาเอามาเบิ่งแหน่ครับบักหอย เดี๋ยวสิเอาไปออกทีวีเลยเด้อบานนี่เด้อวิธีวิถีของชาวบ้านเฮาไสล่ะครับได้ครับมาผมขออนุญาตเบิ่งแหน่
นั่นนั่นได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาให้เบิ่ง
อืมอ้าวพี่น้องครับ
หลายหลายหุ่นหอย
โอ้ นี่คุณผู้ชมครับอันนี้หอยจูบเนาะครับเนาะนี่
แม่
หอยจูบโอ้ตัวอ้วนเนาะครับเนาะโอ้
นี่เซอรี่นี่เซอรี่
ตัวนั้นเชอรี่เลยบ่ครับนั่น
แมน
ตัวนี้ก็หอยจูบนะครับพี่น้องนี่ก็หอยจูบมีทั้งอ้วนๆเนาะครับเนาะไปหาหม่องไหนล่ะครับคุณยาย
นี่แหละช่วงนี้ล่ะช่วง
นี่บักหอยโข่ง
โอ้คุณผู้ชมครับใส่ทั้งนี้ได้หลายบ่
นี้ล่ะ
บ่บ่ได้ทั้ง
โอ้ได้เนี่ยอยู่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ
พอๆกันนั่นล่ะพอแล้วพอแล้วแรง
อืมหอยจูบ หอยขัวนี่มันตัวอ้วนเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้โทษเด้อครับเด้ออยู่บ้านไหนกันเนาะครับเนี่ย
อยู่บ้านน้องปลาเข็ง
บ้านหนองปลาเข็งบ่ครับตำบลหยังครับ
ตำบลโพ
ตำบลโพอำเภอหยังครับ
โนนคูน
โอ้อยู่โน่นคูนบ่ครับนี่เอานี่มันเขตกันทรารมนี่นี่คือมาไกลแท้
เขตไหนก็เป็นเหมือนละโนนคูน
มันบ่มีทั้งพุ่น
โอ้บ่โทษนะครับอำเภอโนนคูน
อำเภอเดือนกันไปมาแล้ว
บ่ อำเภอโนนคูนนี่มันบ่มีบักหอยแนวนี่เฮาขัวเลยบ่
บ่
เอ้าจังไดคือเป็นจังซั่นคือ
มีแต่ไปหาทางอื่น
คือจังหวัดศรีสะเกษนำกันอยู่
โอ้ยไปพุ่นทั้งอำเภอ
มันเป็นที่มันมันเป็นบ้านที่มันมัน
พายุ
บ่ใครมีน้ำบ่ครับมันเป็นโนนมันบ่มีน้ำหลายๆคือจังซี่เนาะครับเนาะนี่มัน
มันอยู่โน่นเออมันโน่น
แม่นอีแถวนี้มันบกหมดแล้วน้ำ
จังซี่มันเป็นหนองเนาะมันเป็นหนองเนาะ
น้ำมีอยู่แต่บ่มีบ่หอย
บ่
มันบ่มีบักหอยลงคือของเขา
คันสมมุติว่าเฮาไปปล่อยไว้บัดปีสองปีมันสิมีบ่คิดว่าออกแม่แพร่ลูกบ่
เอ๊ะสิไปปล่อยหมองได้มีแต่สาปล่อยไปมันก็
ออกอยู่นะหัน
บ่
ปล่อยสา
โอ้นั่นแหละครับพี่น้องครับพี่น้องเพิ่นมาแต่อำเภอโนนคูนนะครับพี่น้องบ้านบ้านหยังก็บ้านบ้าน
น้องปลาเข็ง
บ้านหนองปลาเข็งตำบลหยังก็ครับ
โธ่
ตำบลโพอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับเนาะ
จ้า
เพิ่นมาหาอยู่พี่แหละพี่น้องบ้านนี้หยังก็ครับนี่กัน
ปีกายก็ออกแล้วได้ถ้าดึงกัน
บ่อยู่อำเภอไผ่บึงนั่นบ่ครับ
บ่บ่
อำเภอไหน
สิไปหาอยู่บ้านใดมันพะลำเนาะเพิ่นไปพอไอ้สาวน้ำยืนนะ
มันพะล่ำ
โอ้โอ้สาวน้องยืนเลยไปพอครับ อันนี้บ้านนี้ยังนะครับนี่อยู่
มัน
บ้านโนนสูงเห็นป้ายบ้านโนนสูงอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเนาะโนนสวนโอ้บ้านโนนสวนอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเนาะเพิ่นมาหาหอยกันนะครับพี่น้องครับ เอ้าผมสิเอาไปออกทีวีออกช่อง YouTube เด้อครับเด้อนี่เด้อ อ้าวนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเอาขอบคุณครับขอบคุณครับโชคหมานนะครับเด้อมื้อนี้ครับครับขอบคุณครับ ช่องสีอ่า Sisaket Channel เด้อครับเด้อ YouTube เด้อ
สองยังก็
Sisaket Channel ครับ ช่อง YouTube Sisaket Channel แล้วก็เพจซื้อเพจจังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละครับพี่น้องครับ อ่าเอาขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ